เป็นแค่แม่ค้าขายข้าวปลาแกะ แต่ทำไมรวยจังวะ ก็นั่นน่ะที่คอป้าฉันไม่เคยเห็นป้ามีทองใส่เลยแล้วทำไมจู่ๆถึงมีล่ะ
นางบิวมันซื้อให้น่ะ
จะเป็นไปได้ยังไง นางบิวหัวขี้เลื่อยลูกสาวป้าเนี่ยนะจะมีปัญญาซื้อทองมาให้ป้าใส่
ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อข้าก็ไม่ขอให้ใครมาเชื่ออยู่แล้ว
มีใครเขาอยากจะกินข้าวปลาแกะที่มีลูกเป็นอีตัวกันล่ะนางบิวเขาก็กลัวเชื้ออีตัวมันจะติดเขาอะสิ เฮ้ย ป้าดาแกไปรวยอะไรมาวะทำไมทองเต็มตัวขนาดนั้น ก่อนหน้านี้ไม่เห็นจะมีนี่หวะ
เอากี่กล่องจ๊ะ
เอา2 กล่องจ้ะป้า
ได้จ้ะรอแป๊บนะ
จ้ะ
รูป
นี่จ้ะ
นี่จ้ะ
ขอบคุณจ้า
จ้าขอบคุณค่ะ
เป็นแค่แม่ค้าขายข้าวปลาแกะ แต่ทำไมรวยจังวะ มีทั้งสร้อยทองแหวนทองข้อมือทอง แบบเนี้ยต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่เลย เข้าไปดูดีกว่า ป้า จัดร้านเสร็จหรือยังอะ
เอานางสนุกใกล้จะเสร็จแล้วแหละแล้ววันนี้จะเอากี่กล่องล่ะ
เปล่า ฉันไม่ได้มาซื้อข้าวปลาแกะป้าหรอกเพียงแต่ฉันมีเรื่องจะถามป้าซะหน่อยอะค่ะ
อะไรล่ะ
ก็นั่นน่ะที่คอป้าที่นิ้วป้าที่ข้อมือของป้าน่ะ ตั้งแต่เล็กจนโตฉันไม่เคยเห็นป้ามีทองใส่เลยแล้วทำไมจู่ๆถึงมีล่ะ
นางบิวมันซื้อให้น่ะ
อะไรนะ นางบิวลูกสาวป้าเนี่ยนะเป็นคนซื้อทองมาให้ป้าใส่
ใช่ทำไมเหรอ
จะเป็นไปได้ยังไง นางบิวหัวขี้เลื่อยลูกสาวป้าเนี่ยนะจะมีปัญญาซื้อทองมาให้ป้าใส่ ไม่อยากจะเชื่อเลย
ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อข้าก็ไม่ขอให้ใครมาเชื่ออยู่แล้วไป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 เอ็งไม่ซื้อข้าวปลาแกะข้าก็ไม่ต้องมายืนบังหน้าร้านข้าเดี๋ยวลูกค้าข้าไม่เข้า
เออป้านี่ป้ากล้าล่าลูกค้าแบบนี้เลยเหรอ
ลูกค้าข้าน่ะต้องเป็นคนที่มาซื้อข้าวปลาแกะข้าเท่านั้นเหรอโว้ยเอ็งไม่ได้ซื้อไม่ได้อุดหนุนข้าข้าไม่ได้นับว่าเป็นลูกค้าหรอกโว้ยไปไปไป
เออไปก็ได้ ฉันว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลย คนอย่างนางบิวเนี่ยนะ จะมีปัญญาซื้อทองให้แม่มันใส่ โอ้โห มีรถหรูมาส่งนางบิวด้วยวะน่ะ แล้วนั่น นางบิวมันแต่งตัวอะไรวะเนี่ย ทำไม ดูเหมือนนางบิวมันแต่งตัวเหมือนกับพวก เฮ้ย หรือว่า นางบิวมาทำงานอย่างว่าวะเนี่ย เออ ใช่ ต้องใช่แน่ๆ มีทั้งทอง มีทั้งรถหรูมาส่ง ของจากห้างดังๆอีก ถึงว่าทำไมป้าดาถึงรวยขึ้น มีทองใส่ขึ้นมาได้ ที่แท้ลูกสาวก็ทำงานอย่างว่านี่เอง เฉาโชดงานนี้เฉาโชดแน่ๆ
เฮ้ยจริงเหรอวะ ที่เขาบอกว่าป้าดารวยขึ้นเนี่ย มีทองใส่กับเขาเนี่ย เพราะว่าลูกสาวที่ทำงานอย่างว่า เป็นคนซื้อให้จริงเหรอวะ
ใช่ ฉันน่ะเห็นรถหรูมาส่งนางบิวที่บ้าน แถมนางบิวนะ ยังแต่งตัวเซ็กซี่ลงมาจากรถอีกนะคะ ถ้าไม่ได้ทำงานอย่างว่า จะทำอะไรได้
เฮ้ยอย่างนี้ก็ เฮ้ย
เฮ้ยมึง ฉันว่าเราแยกย้ายกันดีกว่าวะแถวนี้กลิ่นมันไม่ค่อยดีอ่ะ เดี๋ยวเชื้อโรคจะติดเอา ไป
เออเจอกัน
ขอโทษนะคะ มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าคะ
อ๋อ คุณพอจะติดต่อกับเจ้าของที่ดินผืนนี้ได้หรือเปล่าครับ
แล้วคุณจะติดต่อเจ้าของที่ดินผืนนี้ไปทำไมอะคะ
อ๋อพอดีผมสนใจที่ดินผืนนี้ครับถ้าคุณรู้จักเขาเนี่ยช่วยฝากไปบอกเขาทีนะครับว่าผมจ่ายไม่อั้นเลยนะครับสำหรับที่ดินผืนนี้
ว่าไงนะคะ จ่ายไม่อั้นเลยเหรอคะ
อ๋อใช่ครับ
อ๋อ คุณมาคุยถูกคนแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าที่ดินผืนเนี้ยเป็นของพ่อกับแม่ฉันเอง
อืมจริงเหรอครับ งั้นดีเลยอ่ะผมสนใจจริงๆนะครับที่ดินผืนนี้
ว่าแต่ที่คุณบอกจ่ายไม่อั้นเนี่ย มันเท่าไหร่กันเหรอคะ
อ๋อผมลองให้คนที่ผมรู้จักเขามาประเมินแล้วนะครับก็ประมาณสัก50 ล้านนะครับ
ฮะ อะไรนะคะ50 ล้าน เดี๋ยวฉันจะรีบไปคุยกับพ่อกับแม่ให้เลยนะคะ
นะครับ อันนี้นะครับนามบัตรผม
คุณเบ ขอบคุณนะคะ ได้เรื่องยังไงเนี่ย เดี๋ยวฉันจะรีบติดต่อกลับไปเลยนะคะ50 ล้านแน่ๆนะคะ
ใช่ครับ
ข้าวปลาแกะไหมจ้าข้าวปลาแกะอร่อยอร่อยจ้า ข้าวปลาแกะไหมหนู อะไรวะเนี่ย ลูกค้าหายไปไหนหมดวะเนี่ย
แม่ วันนี้เป็นไงบ้างจ๊ะ ขายดีหรือเปล่า
ไม่ดีเลยลูก ไม่รู้เป็นอะไร วันนี้พวกชาวบ้านไม่มาซื้อข้าวปลาแกะแม่เลยอ่ะอีกอย่างหนึ่งอ่ะชาวบ้านเขาก็มองแม่แปลกๆด้วยอ่ะ
ปกติแม่ก็ขายดีอยู่แล้วนี่คะ แล้วทำไมวันนี้ถึงขายไม่ได้เลย
มีใครเขาอยากจะกินข้าวปลาแกะที่มีรูปเป็นอีตัวกันล่ะนางบิว เขาก็กลัวเชื้ออีตัวมันจะติดเขาอะสิ
นี่แกพูดอะไรของแกสนุก
แหม นางบิว อย่าทำมาเป็นไขสื่อหน่อยเลย แกทำอะไรอะแกย่อมรู้ตัวแกดีอยู่ละ
อะไรนะ นี่แกคิดว่าฉันทำงานอย่างว่าเหรอ
ฉันไม่ได้คิด แต่ฉันเชื่อเลยแหละ ว่าแกน่ะทำงานอย่างว่า เพราะคนอย่างแกเนี่ย ก็มีปัญญาทำได้แค่นั้นแหละ
นี่นางสนุก แกหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่แกกำลังปักปำลูกสาวฉันอยู่นะ
อะไรกันป้าดา ป้าดายอมรับความจริงเถอะ ไม่ต้องมาแถหรอก เดี๋ยวสีข้างเนี่ยมันจะถลอกอะนะป้า
สนุก นี่แกกำลังเข้าใจฉันผิดอยู่นะ
เข้าใจผิดอะไร ในเมื่อหลักฐานเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว ว่าแกเนี่ยไม่ได้ทำงาน แต่มีเงินซื้อทองให้แม่แกใส่เนี่ยนะ ฉันน่ะอยากรู้จริงๆว่าแกเอาเงินมาจากไหน แถมวันก่อนยังมีรถหรูมาส่งอีก แค่เนี้ย มันก็ชัดเจนอยู่แล้วป่ะ ว่าแกเนี่ยทำงานอย่างว่า
ทำไมแกถึงได้คิดแบบนี้นะสนุก
ก็เพราะว่าฉันรู้ไงว่าคนอย่างแกเนี่ย ไม่มีปัญญาหาเงินมาซื้อทองเยอะแยะให้แม่แกใส่หรอก เด็กสมองขี้เลื่อยที่เรียนไม่ค่อยผ่านอย่างแกเนี่ยนะ จะไปทำงานอะไรที่ได้เงินเยอะแยะจนซื้อทองให้แม่แกใส่ได้ขนาดเนี้ย ถ้าไม่ใช่งานอย่างว่า
นี่นางสนุก อย่าบอกนะ ว่าเพราะแกที่ข้าไม่มีลูกค้าเนี่ยเพราะแกเอาเรื่องนี้ไปเป่าประกาศให้ชาวบ้านเขารู้
ก็ใช่นะสิเรื่องเนี้ยไม่เล่าไม่ได้นะป้าเพราะมันฉาวโฉ่จริงๆ
หัวเราะพอหรือยังล่ะ
ยังฉันยังไม่พอกับเรื่องฉาวโฉ่แบบนี้หรอก <laughs> เสียงใครวะ นี่คุณเบ คุณมาทำอะไรที่นี่อะคะ
มันไม่สำคัญหรอกนะครับว่าผมจะมาทำไม แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ย คุณกำลังหมิ่นประมาทภรรยาแล้วก็แม่ยายของผมอยู่
ฮะ ว่าไงนะ ลูกสาวแม่ค้าขายข้าวปลาแกะข้างถนนเนี่ยนะ เป็นภรรยาคุณ
ใช่ครับ คุณจะดูใบจดทะเบียนสมรสไหมล่ะ ผมพกติดรถไว้ตลอดอะ
คือ
ไง อึ้งไปเลยสินางสนุก
นี่ก็แสดงว่า รถหรูที่มาส่งนางบิววันนั้น ฉันก็เข้าใจผิดเองหมดเลยอะสิ
เบผัวแกน่ะพาไปออกงานน่ะเป็นยังไงบ้างลูก
หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะแม่ หนูนะไม่เคยไปงานที่หรูขนาดนี้ ใหญ่โตมโหฬารแบบนี้เลยอะแม่
เป็นยังไงสังคมเศรษฐีดีไหมลูก
จะว่าไปอ่ะมันก็ดีนะแม่ บางคนก็ดี บางคนก็แย่ค่ะเขากันไปอะค่ะ
เออแล้วเพื่อนเพื่อนผัวแกน่ะเขารู้ไหมว่ามีเมียเป็นลูกสาวแม่ค้าขายปลาแกะน่ะ
รู้ค่ะแม่ แต่ว่าเพื่อนพี่เบย์อะเขาดีจริงๆนะแม่ ไม่หยิ่งไม่ถือตัว เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆเลยอะแม่
เออแบบนี้ก็ดีแล้ว
แม่คะ พี่เบย์อะเขาซื้อของจากห้างดังๆอ่ะมาฝากแม่ด้วยนะ
เฮ้ยไอ้ลูกเขยคนนี้แค่ทองในตัวแม่เนี่ย ก็มากเกินไปแล้ว
แม่ หนูห้ามพี่เบย์แล้วนะ แต่ว่าพี่เบย์อะไม่ฟังหนู เขาบอกว่าอยากให้แม่ได้ใส่แต่ของดีๆ
เออจริงๆเลยไอ้ลูกเขยคนนี้ <laughs> ไปเข้าบ้านกันเถอะลูก
ค่ะ
ไป
หนูช่วยนะ
จ้ะ มา ก็ใช่นะสินางสนุกนะนางสนุกนี่แกทำให้ลูกสาวฉัน ชื่อเสียงเสียหายหมดเลยรู้ไหม
โถป้า ก็ป้าเล่นไม่ประกาศให้ใครรู้เลยนี่ว่าลูกสาวป้าเนี่ยแต่งงานกับเศรษฐีใครมันจะไปรู้ล่ะ
และทำไมข้าต้องไปประกาศให้คนรู้ด้วยล่ะนี่มันเรื่องของครอบครัวข้า ทำไมข้าต้องไปเป่าประกาศให้ชาวบ้านเขารู้เรื่องของครอบครัวข้าด้วยวะ
เออ แล้วทำไมป้ายังต้องขายข้าวปลาแกะอยู่ข้างถนนด้วยอ่ะในเมื่อลูกเขยป้าก็เป็นเศรษฐีแบบนี้
ก็ข้าไม่อยากอยู่เฉยๆนี่วะ คนเคยทำงานมาทั้งชีวิตจะให้ข้าอยู่บ้านเฉยๆอะทั้งที่ข้ายังทำไหวอยู่นะข้าไม่เอาหรอกโว้ยข้าเบื่อตาย
สนุกนะสนุกเอาเรื่องของฉันเนี่ยไปพูดเสียหายแบบเนี้ยเธอจะรับผิดชอบยังไง
เออ คือ
ผมว่า แจ้งตำรวจจับข้อหาหมิ่นประมาทน่าจะดีนะครับ
ฮะ ว่าไงนะ เรื่องแค่เนี้ยถึงขั้นต้องแจ้งตำรวจกันเลยเหรอ
เรื่องแค่นี้เหรอเธอทำฉันกับแม่เนี่ยเสียหายนะเธอกล้าพูดมาได้ไงว่าเรื่องแค่นี้อะ
บิวฉันขอโทษน่ะแกอย่าแจ้งตำรวจจับฉันเลยนะ เดี๋ยวฉันจะไปบอกกับชาวบ้านว่าฉันเข้าใจผิดเอง ฉันขอร้องแหละแกอย่าแจ้งตำรวจจับฉันเลยนะบิว
เอาไงดีบิว
ฉันหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นบทเรียนให้เธอนะสนุก
โอเค ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกต่อไปเลยฉันสัญญา
บิวเรากลับกันเถอะ แม่ครับ วันนี้แม่ไม่ต้องขายข้าวปลาแกะแล้วนะครับ
แล้ว
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่เดี๋ยวผมเนี่ยให้ลูกน้องมาเก็บให้เราไปกันเถอะครับ
ฮัลโหลพ่อว่าไง พ่อจะขายที่ดินนั่นเหรอ โอเคโอเคฉันอยู่กับคนที่ซื้อที่ดินอยู่พอดีเลย คุณเบคะคุณเบรอก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะคุณเบเดี๋ยวก่อนค่ะ พ่อฉันตัดสินใจขายที่ดินแล้วนะคะ
ผมตัดสินใจแล้วนะครับว่าผมไม่เอาที่ดินของคุณละ แค่นี้ก่อนนะครับ
เออ
ไปเอารถได้
เดี๋ยวสิคะเดี๋ยวสิคะคุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ย นี่ฉันชวนเงิน50 ล้านไปเพราะความเข้าใจผิดของฉันเหรอวะเนี่ย โอ้ยยี่สนุกเอ้ยโอ้ย หนูเนี่ย โอ้ย